ประวัติเชิญคุณเชื้อชายครับ
Phayakhiran Chor.5Phayak ชื่อจริงว่าเกียรติศักดิ์ คะศรีทองครับวัย19 ปีเจ้าของส่วนสูง164 เซนติเมตร40 ครั้งชนะ28ครับแพ้2เสมอ10ชอบยอดเหล็กเพชรครับนักชกในดวงใจ ก็วันนี้ก็จะฉลองค่ายด้วยครับฉลองแชมป์นะครับที่ค่ายช.5 พยัคฆ์ จะสนุกหรือไม่สนุกอยู่ที่คนนานคู่นี้ด้วยคุณพิเชษฐ์
<laughs> ฉลองแชมป์ให้กับอินทราชัยแล้วก็ฉลองรางวัลค่ายมวยขวัญใจมหาชน
ครับ ครับ
แล้วก็รางวัลบุคคลดีเด่นเสียสละเพื่อวงการมวยจัดโดยปรีชาวันทรงชัยนะครับแรมโบ้ปรีชาครับที่เวทีมวยชั่วคราวโรงยิมเนเซียม2สนามกีฬาชากังราวจังหวัดกำแพงเพชรเมืองกล้วยไข่นะครับ
ครับ
มีสันโตสเจอกับแสนคมลูกยอดกับคมพยัคฆ์และก็บุญหลงสวัชระยิมครับ
ใครโชว์ดี มีอนาคตก็จะเข้ามาในศึกเนี่ยของเสียชายนี่แหละเพราะหลายคนเลยผมเห็นชื่อนะครับ
ครับ หน้าจอช่อง 5 ซ้ายมือก็ต่อบ้านเหตุไทยนะครับขึ้นไปบริกรรมคาถาให้พยัคฆ์หิรัญ ช.5 พยัคฆ์นี่ก็ถือว่าเป็นน้องชายที่น่ารักของชายสุโขทัยคนหนึ่ง
ครับผม แล้วก็แฟนๆที่ติดตามชมศึกมวยไทยททบ5นะครับธรรมคุณนะครับที่โนนสว่างเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับจัดโดยมิสเตอร์ป๋อง
โอ้โหเป็นโปรโมเตอร์แล้วเป็นโปรโมเตอร์แล้ว
มิสป๋องเป็นโปรโมเตอร์นะครับเอาเงินช่วยวัดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเดชฝั่งโขงเจอกับเพชรปทุมเพชรดำเพชรเกียรติเพชรกับเพชรน้ำมูลสธนบวรพยัคฆ์ชุมพลเกียรติจำรูนกับเดชกุญชร บ้านช้างยิมนะครับศึกมหากุศลคนมวยครับค่ำวันนี้แหละ
ครับ
ที่บึงกาฬนะครับไปติดตามชมให้กำลังใจกันได้ครับ
แม่นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ไปช่วยเลยนะคุณพิเชษฐ์เราต้องไปช่วยนะครับป๋องจัดนี่เราต้องไปช่วย
ใช่ ครับ
แต่ว่าหนทางการเดินทางนี่ค่อนข้างจะไกลพอสมควร
ครับ
วันหลังต้องมีฮอส่วนตัวแล้วนะครับเอามารับพวกเราไปช่วยร่วมกันบรรยาย ขอให้ประสบความสำเร็จครับค่ำคืนนี้มิสเตอร์ป๋อง บนเวทีครับคุณสุนนท์
ยกแรกเริ่มแล้ว
นิเชาดูใกล้ๆครับหน้าเหมือนนิเชาหรือเปล่าชื่อนี้ต้องมีที่มาที่ไปครับ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ ครับนี่ชาววงการมวยมีเยอะเลยนะครับ
แต่สู้โอโรโน่ไม่ได้นะ
โอโน่ก็เยอะโอโน่เยอะแล้วดังด้วยอ่ะโอโน่อ่ะ
โอโรโน่นี่เยอะจริงๆครับ
แชมป์ทั้งนั้นเลยโอโน่ วันนี้ได้2 ปอนด์นะครับนี่ชาว113พยัคฆ์หิรัญ111ครับ นี่เป็นคู่เอกแล้วนะครับ รุ่นไฟเวท ส่วนสัปดาห์หน้าก็ห้ามพลาดเลยนะครับเปิดมวยรอบยิ่งใหญ่ คัด8พักการครับจากทั่วฟ้าเมืองไทย ชิงความเป็นหนึ่งครับเงินรางวัลสูงถึง 620,000 บาทครับ มวยรอบทางททบ5มวยรอบปุ๋ย CP หมอดินนะครับ สัปดาห์หน้าเจอกันแน่นอน คู่เปิดหัวนี่คู่เปิดหัวมวยรอบสามอ้อยน้อยแดงเขาทรายครับ จะใส่กับเพชรวาลินสอสมหมายครับ อาทิตย์ที่4มีนาคมนี้นะครับ
ครับ
จะแข่งขันกัน6เดือนครับ ใครจะคว้าแชมป์ก็ติดตามกันนะครับทางททบ5ถ่ายทอดสดทุกนัดครับ
แม่สามคนบนเวทีนี่ปาดหัวและตัวเท่าเลยครับ กรรมการนักมวยรูปร่างสันทัดคล่องแคล่วว่องไวครับ รวดเร็ว111แดง113น้ำเงิน
แล้วก็ยินดีกับกรรมการบนเวทีด้วยนะครับ ดร.พิทักษ์ทองแผ่เมื่อวานนี้รับรางวัลกรรมการยอดเยี่ยม
ครับ
ของศึกมวยไทยททบ5ไปนะครับ นี่เป็นมวยคู่เอกนะครับของรายการวันนี้ พยัคฆ์หิรัญกับนิเชา นิเชานี่หน้าตาก็คงต้องละไม้นะครับ
ครับ
ละไม้คล้ายกับนิเชาครับ
คล้ายๆ
เทวดาเดินดินครับโอ้ยลูกนี้ตีต่ำไปนิดนึง นี่ครับ มีทรงครับมีเขาครับ
<laughs> ครับ
คงหลายๆคนจำได้ครับตลกอมตะเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับ
แบกต่อกัน2ปอนด์คู่นี้จะมีผลหรือเปล่าครับ กระตุ้นแล้วครับดร.พิทักษ์ทองแผ่บอกออกอาวุธเลยน้องครับยก2แล้วคู่เอกโอ้ยจะเล่นของสูงครับแม่ดีว่าติดการติดนวมไปก่อนนะครับ นี่ครับเผลอไผลไม่ได้ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเอาคืนแล้วครับ ทางด้านของพยัคฆ์หิรัญเตะ2ชั้นครับเตะแบบสะบัดสะบัด
จังหวะเมื่อสักครู่ขาลอยไปนิดนึง มีเจตนาที่จะเล่นของสูงครับหวังรับรางวัลพิเศษ ขยับเดินครับได้2 ปอนด์ ก็เรียกว่าเกือบ1 กิโลแล้วครับนี่ครับเตะขวาไปอีก ใช้ร่างกายเบียดปะทะโดนศอกแทงเข่าซ้ายอีก
อาวุธเริ่มออกแล้วนะครับ หลังจากที่กรรมการ กระตุ้น ให้เกมมันขึ้นครับเพราะว่านี่เป็นคู่เอกแล้ว รุ่นไฟเวทครับ112 ปอนด์ ช่อง 5นี้จะมีการชิงแชมป์ด้วยนะครับ ผ่านการชิงแชมป์ไปแล้ว3รุ่น
3 รุ่นนะครับ
ฮะ ก็จะชิงให้ครบเลยนะคุณพิเชษนะตั้งแต่105เป็นต้นไป ถึงนู่นเลย154เลยนะ160ไปนู่นเลย ให้เป็นมีความเป็นมาตรฐานนะครับ
ครับ
โดยมีทิศแฝดบุญเชิญเจริญผลเป็นประธานการจัดอันดับ
แล้วก็สัปดาห์หน้าเริ่มการแข่งขันมวยรอบ CP หมอดิน
ติดตามนะครับแฟนๆเรื่องของมวยรอบ มีเงินรางวัลเกือบล้านนะครับ แม่ยังละเอียดกันอยู่ครับบนเวที
พยัคฆ์หิรัญนี่เป็นยอดฝีมืออยู่แล้วนะครับ ฝีมือ IQ สูงสายตาดี ชกเชิงรับเก่ง น้ำเงินนิเชาต้อง ใช้ความได้เปรียบ2 ปอนด์นี้แหละครับ เบียดเข่าปั้มฟัด รัดให้คู่ต่อสู้ยุบย่นให้ได้นะครับ <laughs> ถ้าไม่ยุบนี่ตัวเองยุ่งเลยนะครับนี่ครับใช้ความแข็งแรงบดเข้าไปเบียดเข้าไป พยัคฆ์หิรัญใช้เหลี่ยมช่วย หมุนออกข้างนิดนึงครับ ค้ำแทง
ต่อ2 ปอนด์แต่ว่ารูปร่างไม่ได้ต่อเลยนะครับ
ครับ
ตัวยังใหญ่อยู่ครับพยัคฆ์หิรัญ กรรมการเร่งอีกครั้งหนึ่ง
ทำยังไงให้โอกาสพลิกกลับมาให้ได้ครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับเหมือนคู่ที่ผ่านมาคุณวิเชษฐ์ 2-3 ยกแรกนะแม่เชียงรายนี่ไปทะลุนู่นแล้วครับข้ามไปฝั่งพม่าแล้วครับ ทำไปทำมากลับยูเทิร์นกลับเข้าเชียงรายแล้วไปลงขอนแก่นเรียบร้อยเลยครับ ชื่อเชียงรายอยู่ขอนแก่นจบเลยครับ แพ้คะแนนพยัคฆ์ภูพานไป เดี๋ยวคู่นี้ก็จะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าต้องติดตามครับหมดยกที่2ขอบคุณยามาฮ่านะครับ แต่คนที่แน่ๆฟินที่สุดสมิงขาวครับมีความสุขในการเป็นพิธีกรบนเวทีครับ ครึ่งทางแล้วครับยกที่3
ต้องบูแล้วครับนิเชา แหมต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันครับต้องบูต้องถึงตัว ชกเกมช้าไปเนิบๆแบบนี้พยัคฆ์หิรัญบอกว่าสบายครับ ต้องบูต้องถึงตัวอีกเอ้าแข้งขวามา ขั้นแรกคือเรียกเสียงเชียร์ก่อนครับ
ครับ ทำไงก็ได้ครับให้พยัคฆ์หิรัญยุบให้ได้ครับ ถึงตอนนี้ แม่ฝีมือเหลี่ยมเชิงนี่ร้ายกาจมากครับพยัคฆ์หิรัญ วางแข้งขวาอ้า
โอ้ยเกือบไปครับ
ว
แม่ลูกนี้ ดีว่าหนุมานหลบแข้งหลบฝุ่นคุณสุนนท์
เบรกก่อนครับ
โอ้โหไปแล้วละครับแข้งแต่ว่าหลบทันครับเกือบไปนะครับ
อ้าว
นิเชาสู้แน่ครับแต่ว่า จะเข้าถึงตัวหรือเปล่าครับทำให้พยัคฆ์หิรัญยุบให้ได้ สลับขาแทงซ้าย
ลูกแทงนี่เจ็บมากครับ ค้ำแล้วก็แทงของพยัคฆ์หิรัญ จะเข้ายังไงครับ นี่ครับอัดหมัดเข้าไปก่อน นิเชา หาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เข้าใน ตีได้ไหม ไล่แขนลูดมาครับพยัคฆ์หิรัญคีบคอ ลูดมาครับหาเหลี่ยมแล้วก็ โยนเข่ายกเข่าตีไป นิเชาท้อไม่ได้ครับ เวลายังมี หมัดได้ไหมเข้าในแม่มไล่แขนจุกจิกกวนใจเหลือเกินครับอาวุธของพยัคฆ์หิรัญ
เป็นมวยหน้าตาดีนะครับ ข้อสำคัญอาวุธหลากหลาย อยู่ที่นิเชาแล้วครับ จะเปิดหลักสูตรจู่โจมได้หรือเปล่าแม่เข้าไม่ถึงตัวจริงๆครับคุณสุนนท์ พอขยับแกเขี่ยพอตั้งแกฟันเลยนะครับ
เนี่ยมันตีไม่ได้ครับ
ครับ
แม่กลายเป็นพยัคฆ์หิรัญตีเลยครับ
ก็พยายามทุกวิถีทางนะครับนิเชา แต่ก็ยังไม่ลดละนะครับขอทีเดียวหนักๆนะ จะโดนหรือไม่โดนเท่านั้นเองครับ
พยายามจะกดลำตัวก่อนครับทอนลงมาให้เตี้ยลงมา โอ้ยโดนถีบหน้า ฆ่าได้หยามไม่ได้ครับเอา นิเชา พยายามจะหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้นะครับ เปลี่ยนแบบไหนดีครับนึกไม่ออกเอ้าฟันศอก ต้องเล่นของมีคมของแรงๆ
พยายามครับนิเชา กรรมการก็สับครับเตะติดบัง แม่เข้าทำยากครับ หมดยกที่3ยก4แล้วครับคู่เอกสัปดาห์นี้ แดงพยัคฆ์หิรัญน้ำเงิน นิเชาอ้าว เหลืออีก2ยกครับนิเชาต้องบุกต้องลุย
ก็ต้องเสี่ยงแล้วคุณสุนนท์ต้องเสี่ยงแล้วนะครับ
ต้องหาจุดเปลี่ยนให้เร็วที่สุดนะครับ คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับ
แต่ต้องยอมรับว่าอาวุธของพยัคฆ์หิรัญนี่หลากหลายจริงๆนะครับ
โอ้เก่งมากครับ
เป็นนักมวยที่รูปร่างหน้าตาดีอาวุธหลากหลายสมองมวยใช้ไรเหลือเกินครับ
แม่ เห็นเต็มๆวันนี้แล้วเสียชายได้เพชรเม็ดใหม่อีกคนแล้วนะ
ครับ
อีก1เม็ดแล้ว
วันนี้นี่ขนาดต่อ2
ร้อย
ปอนด์นะครับ
<laughs> ไฟเวทเนี่ย เด็กคนนี้นี่ถ้าเกิดว่าพละกำลังดีๆนะโอ้โห ใครก็สู้ยากเหมือนกันนะดู
เพราะว่าอาวุธครบเลยครับอาวุธหลากหลายมาก
<laughs> ดิ นิเชานี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ มีระดับนะครับ ถ้าต่อยออกมาทรงนี้แล้วโอ้โห นี่ครับ ลุยก็มีครับ เปิดเกมบุกก็ได้ พยัคฆ์หิรัญ แม่มันจะพลิกเกมได้ยังไงนะครับ ถ้าพลิกกลับมาได้เนี่ยโห ยิ่งกว่าสำเพ็งไม่อีกนะคุณเชื้อชาย
แม่ในเวทีนี้เงียบไปหมดแล้วนะครับกองเชียร์ของทางด้านนิเชา
โอ้ ครับ
ช้อยสุดท้ายตัวเลือกสุดท้ายแล้วครับกำปั้นแล้วครับคุณวิเชษฐ์อย่างนี้ ไปเล่นลูกอื่นนะแม่ ทางด้านของพยัคฆ์หิรัญนี่เห็นหมดแล้วนะครับ
จับเลยครับยุติการชกเลย
ดร.วิทักษ์บอกว่าไม่ไหวครับ
ครับ
ยืดเยื้ออันตรายครับยุติเกมดีกว่าครับ ชูมือแล้วนะครับให้ทางด้านของพยัคฆ์หิรัญเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่4นะครับ แม่สมองมวยอาวุธนี่คนละเรื่องเลยนะครับนี่ได้2 ปอนด์ด้วยนะครับเก่งจริงๆครับเด็กคนนี้พยัคฆ์หิรัญช.5 พยัคฆ์ติดตามนะครับเส้นทางของเขาเสี่ยชายจะให้เจอใครพบกับใคร
มวยจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ
เพชรจากเทือกเขาภูพานอีกหนึ่งคนครับ
นี่ครับหน้าตาชัดๆนี่หล่อเลยครับไม่มีริ้วรอยนะครับ
ครับ
นี่ครับหน้าตาหล่อสมองมวยดีติดตามครับอนาคตของเขาช่วงนี้ไปพบคุณสมิงขาวครับเรียนเชิญครับ